ที่สองนั้น เกิดปัญหานะครับออกจากการติดสายให้อยู่นะครับเข้าสู่ ห้าวินาทีจุดเก้าเจ็ดแปดที่สี่คุณเกรียงศักดิ์หนึ่งนาทีสิบหกวินาทีจุดศูนย์สี่สามครับที่ห้าคุณจักรพันธ์หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิ
ไงต่อถ่ายรูป
อยู่ที่หมายเลขหนึ่งครับปัญญากรนะ เราเป็นคันแรกหมายเลขสองครับ อ่าขึ้นที่สองครับคุณเอกอาจารย์ครับคุณอาที่สองตรงนี้ตรงนี้ครับแต่ชนกนันท์ขึ้นมาแล้ว
สนุกไหมครับวันนี้
สอง ที่สามชนกนันท์สี่
Do you have the final still?
ห้าพัชจร
Enjoy ขอให้น้องสนุกแล้วก็โชคดีกับ Heat Final นะครับ
Faster all the time, so. But uh, remember to have fun and uh, enjoy it.
ซาบิกุ
ระยะทางตามมาด้วยครับตอนนี้ชิงที่สองอยู่ลงมาที่สองครับ
แถวที่สองมาต่อด้านนี้ครับ มาต่อตรงพี่มาหาพี่
นั่งที่นะทุกคนนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ กล้อง
นะครับอย่างเมื่อกี้ผมครับผมได้เดินเข้าไปในห้อง ออกซ้ายคู่กับแม็กอ่า ลาหมายเลขหนึ่งสามเก้าครับพบกัน ที่ไหนครับ ปล่อยแล้วนะครับ เอาสู่คอริดอร์ฮะ ออกซ้ายไปซ้ายปิดฟ้าครับไฟดำครับ หมายเลขแปดครับขวาออกมา ตอนนี้คุณแอมครับหมายเลขแปด แต่รอบที่ผ่านมานั้นเขาเร็วขึ้นขึ้นทุก เอาละ ไปนะครับไม่เป็นไรกลับเข้ามาสามารถกลับเข้าสู่การแข่งขันได้นะครับ ขอให้ผู้ได้รับของหมายไว้เป็นพัน
เราจะได้ผู้ชนะในวันนี้ครับ ที่หนึ่งครับ หมายเลขสี่ครับทันครับที่สองหมายเลขแปดครับมาวินที่สามหมายเลขสี่ครับธีรชัย
ครับนี่ครับ การช่วงชิงตำแหน่ง ซึ่งกันและกัน ก็ประกอบด้วยรถเข้าทำการแข่งขันทั้งหมด เก้า คันครับ เก้า คันนะครับ ตอนนี้
ครับน้องโพสครับน้องต่อไปน้องโพสครับตานะครับ คนที่ได้แชมป์ประจำปีครับ Because and the first runner up as of the second runner up. โอเค At the camera and keep smiling. Okay.